สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ Rosemary Homemade วันนี้จะขอเสนอซีฟู้ดของคนอิตาลีอีกค่ะ ซีฟู้ดของคนอิตาลีเขาจะมีได้ทั้งอบและทอดนะคะ Capesante Gratin และ Misto ทอดกุ้งหมึกรวมกันค่ะ Fritto Misto นะคะ เป็นอาหารมาจากทางภาคใต้ของอิตาลีค่ะ เราจะเอาปลาหมึกหนวดปลาหมึกกุ้งฝอยมาทอดรวมถึงทานคู่กับแครอทซุกิเน่มันฝรั่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะมาขูดผักแล้วก็ใส่เกลือนะคะ เก็บไว้ ขูดตามนี้เลย มันฝรั่ง พอเราเตรียมผักทั้ง3อย่างรวมกันแล้วเรามาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือให้น้ำเขาออก เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ กาแตงคือเป็นอาหารมาจากฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่าก็มาขึ้นชื่อที่อิตาลีเหมือนกัน เราใช้เกล็ดขนมปังแล้วก็โรสแมรี่ พาสลีย์ น้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทยดำ แต่กระเทียมถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่ตามใจชอบค่ะ เชิญรับชมเลยนะคะ เรามาลงมือทำหน้าเขานะคะ ขนมปังบดค่ะ โรสแมรี่หั่นฝอย พาสลีย์หั่นฝอย กระเทียมค่ะ เทียมสับ ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ oil นะคะ น้ำมันมะกอกเรายังไม่ต้องใช้ จะเน้นพริกไทยดำกับเกลือค่ะ เขาจะได้มีรสชาติ เกลือ ตอนที่เรากำลังเตรียมเราก็เปิดเตาเลยนะคะ ใช้ไฟ 180 องศา อบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหลือง ให้เขาเหลืองทองแล้วก็เป็นว่าสุกค่ะ เรามาลงมือปรุงกันนะคะ ใส่ น้ำมันมะกอก ชุ่มชื่น แล้วขนมปังที่เรา ปรุงไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปอบ 5 นาทีนะคะ ลองอบดู ถ้าเกิดเขาเหลืองทองเราก็ สุกค่ะ เดี๋ยวเราบีบน้ำออกหน่อยนะคะ ก่อนเราจะลงไปทอดนะ เราก็ซับให้แห้ง แล้วก็ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คลุกเขา วันนี้เราใช้2กระทะ จะได้สุกพร้อมทานค่ะ เราไม่ต้องใส่เกลือนะคะ สุกแล้วเราค่อยใส่ ค่อยโรยข้างบน ไป กรอบแล้วนะคะ ตักเลย ตักพักไว้ เดี๋ยวมาดูทอดปลากันค่ะ มิสโต้กัน ทำเหมือนเดิม เหมือนกันนะคะ ซับเขาสักหน่อยนึง คลุกแป้ง เราจะลงปลาหมึกก่อน เพราะว่าเขาสุกยาก กุ้งทีหลังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่เยอะเลยได้เลยค่ะ เกลี่ยให้เขา ไม่ติดกันนะ กุ้งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลงกระทะด้วยกันปลาหมึกเราก็ได้ประมาณ 5-6 นาทีแล้วนะ เขาจะได้สุกพร้อม ตามนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้สุกแล้วเนี่ย จะได้เหลืองประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยว Capesante เราก็ จะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะ โอเค Capesante นะคะ เสร็จเรียบร้อย เราใช้ทั้งหมดอบทั้งหมด 20 นาทีค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ Fritto Misto ของเราก็เสร็จ เรามาจัดจานกันนะคะ ส่วน Capesante นะคะ เราจะเติม oil ตอนที่เราจะทานค่ะ เราก็จะมี มะนาว เติม oil ให้เขา ชุ่มชื้นสักหน่อย เป็นยังไงคะ ผู้ชม รับรองว่าเป็น จานที่ ดีที่สุดเลยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมไปทำตามนะคะ มันไม่ยากค่ะ ขอให้อร่อยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเรานะคะจะได้เมนูใหม่ๆตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ